สวัสดีค่ะ เจอกับหงเหียนะคะ กับเต็นท์รถมือสองเต็นท์นอบออโต้คาร์ค่ะ วันนี้นะคะจะพาทุกคนค่ะ ไปชมสำหรับรถตอนเดียวเพลาลอยของเรากันนะคะเพลาลอยของเราที่นี่นะคะสำเร็จรูปค่ะ ลูกค้าออกไปพร้อมใช้งานได้เลยทันทีนะคะ เพราะเราเสริมแหนบเสริมเพลาลอยที่สำคัญรับรองวิศวะลูกค้าเรียบร้อย มีรถอะไรราคาไหนกันบ้างไปชมพร้อม ๆ กันเลยค่ะ อีซูซุค่ะ เครื่อง สามพัน ปี สองพันสิบเก้า ราคาเปิดตัว สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท เราแถมฟรีไปเลยค่ะสำหรับรั้วนะคะ หรือต้องการอยากเปลี่ยนเป็นตู้เราก็เปลี่ยนให้ได้ค่ะ อีซูซุปี สองพันสิบแปดจดสองพันสิบเก้า เครื่อง สามพัน ราคาเปิดเบาๆค่ะ ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ลูกค้าได้ไปพร้อมบรรทุกใช้งานได้เลยทันที เพราะเรารับรองวิศวะให้เรียบร้อยค่ะรีโวหน้าใหม่เครื่อง สองจุดแปด ปี สองพันยี่สิบ ราคาเปิดตัว ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทค่ะ อีซูซุเพลาลอยค่ะ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เครื่อง สามพัน นะคะ ราคาเปิดตัว ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ตัวนี้ลูกค้าจะได้ไปพร้อมรั้วเสริมแหนบเสริมเพลาเรียบร้อยค่ะ มาถึงคันนี้นะคะ โตโยต้ารีโวเครื่อง สองจุดแปด ค่ะ ปี สองพันยี่สิบ สีหายากมากๆนะคะ ราคาเปิดตัว ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ได้รถไปพร้อมใช้งานได้เลยทันทีค่ะ เปิดตัวเบาๆสำหรับ Suzuki Carry ปี สองพันสิบแปด นะคะ ราคาน้องอยู่ที่ สองแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ ลูกค้าจะได้ไปพร้อมตู้ใช้งานแบบนี้เลยทันทีค่ะ เต็นท์นอบออโต้คาร์ของเรานะคะ ถือได้ว่าสต็อกรถตอนเดียวเพลาลอยมากที่สุดในภาคใต้เลยก็ว่าได้ค่ะ ที่นี่นะคะเราพร้อมจบให้ลูกค้าเลยค่ะ ออกไปใช้งานได้เลยทันที warranty หลังการขายให้อีกด้วยนะคะ ที่สำคัญเรามีรับรองวิศวะให้ก่อนออกทุกคันค่ะ มาที่นี่ครบจบที่เดียวอย่าลืมนะคะ อยากได้รถตอนเดียวเพลาลอยนึกถึงนอบออโต้คาร์ของเราค่ะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ